แต่ก็จบ
ปุ้นระวังนะเอาขาเข้ามาข้างนึงนะปุ้นเลย
เงิน มันมีตังค์
เสียค่าปรับ
ตรงนี้จะเป็นสวนทุเรียนข้างบนสวนทุเรียน ใกล้ถึงแล้วเนี่ย หลุดโค้งนี่ก็ถึงตรงนี้จะเป็นหินก้อนใหญ่
หินก้อนใหญ่นะพี่ปุ้นระวังเท้าเด้อ
ถ้าเรามาทางนี้มันจะดันไปติดกับต้นไม้ไผ่นู่นต้นไม้แต่เราต้องเบียดฝา นี่หินใหญ่
แสดงว่าข้างล่างเป็นโขดหินอย่างนี้
หินใหญ่หินใหญ่เลยมันขึ้นมาเอง
เป็นตัวกันน้ำ
เนี่ยรีสอร์ทผมถึงแล้ว
อืม
อ๋อ
ผมอยู่ในหุบเขาสวนมาลีตรงเนี้ย
อ๋อไม่สาหร่าย
มีถ้ำด้วยมีถ้ำด้วยเห็นไหมนั่น นั่นถ้ำ
เกาะกิ่ง
แต่เราทำแบบบ้านๆไม้เรามีอะไรแบบนี้ ทำ
ทำแบบบ้านๆอ่ะดีที่สุด
ถ้าคนมีที่ติดตลิ่งแล้วสามารถทำไอ้ท่าท่าน้ำท่าอะไรได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่ ทำทำ ทำได้
ก็ถือเป็นที่ส่วนบุคคล
ทำท่าน้ำแต่ไม่ยื่นลงมาในน้ำ
ใช่เราต้องแจ้งกรมเจ้าท่าอะไร ก่อน
ของแกก็เงียบ
ให้เขามาตรวจสอบ
ให้มาตรวจสอบแค่นั้นแค่นั้นนะเราอย่าไปเกินของเขา
ใช่ของของของพี่เขานี่แหละ
เราต้องขึ้นตรงนี้แหละสะพานนี้แหละ
ที่หยุดที่หยุดเรือ
แต่เขาไม่มาเล่นตรงนี้ของผมมาจะเล่นในสวนนี้ ข้างในมีที่เล่น
อ๋อมีที่ให้เล่นข้างในโอกาส
อืม
ให้น้องเล่นก่อนก็ได้นะ
โอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาพักนะคะ
แช่น้ำก่อนลงแช่น้ำก่อน
<laughs> มาเที่ยวได้ เล่นน้ำไปกินอาหารได้มีอยู่
อ๋อค่ะ ห้องคืนละเท่าไหร่นะที่น้าบอก
ไอ้นี่พันห้าพันห้าแล้วก็มี